แวมไพร์แม้ไม่มีใครรู้ว่ามีจริงไหม แต่ชาวบ้านแถบทรานซิลเวเนียและยุโรปเชื่อว่าพวกมันมีจริง พวกมันมีชีวิตอมตะจะตื่นขึ้นมาจากความตาย และออกล่าเลือดมนุษย์ในยามค่ำคืน ชาวบ้านเชื่อว่าบางศพที่ฝังไปแล้วอาจฟื้นคืนชีพขึ้นมาเป็นแวมไพร์ได้ ในโรมาเนียปี 2004 ชาวบ้านขุดศพญาติที่เชื่อว่าได้กลายเป็นแวมไพร์ขึ้นมาตัดหัว แทงหัวใจและเผา ก่อนจะเอาขี้เถ้ามาละลายน้ำและให้คนในบ้านดื่ม เพื่อป้องกันและขับไล่วิญญาณแวมไพร์ ในโปแลนด์และบัลแกเรีย นักโบราณคดีค้นพบศพที่ถูกฝังอย่างผิดปกติ หลายศพถูกจับมัด เอาหินทับหรือเสียบไม้ที่หน้าอก และบางศพวางเคียวไว้ที่คอ เพื่อถ้าศพลุกขึ้น ศีรษะก็จะถูกตัดขาดโดยทันที โดยทั้งหมดเป็นวิธีสังหารแวมไพร์ในยุคนั้น เพื่อไม่ให้พวกมันฟื้นจากความตาย แม้จะยังไม่เคยพิสูจน์ว่าแวมไพร์มีอยู่จริง แต่คนในอดีตเชื่อจริงๆว่าพวกมันมีตัวตน และอาจกำลังเดินท่ามกลางมวลหมู่พวกเราในทุกๆคืน